ปาดหัวตัวเท่าครับรูปร่างโครงสร้างนะครับ165กับ168
แม่เปิดหัวตบเกมหนึ่งก็ต้องค่อยๆมาแล้วครับแม่ลูกนี้อะไรครับ
<laughs> จระเข้กวาดล่างครับไม่ใช่จระเข้ฟาดหางครับเมื่อสักครู่ เตะแล้วเขี่ยขาล่างโดยการหมุนนะครับ อย่าทำบ่อยครับอาจจะหันมาจูบกำปั้นได้ครับลูกแบบนี้ โอ้โหซ้ายหน้าครับ ซุยยังตะ แม่ชอบทรงผมครับสะอาดสะอ้านครับ นี่ครับนักมวยต้องอย่างนี้ครับไม่ไว้หนวดไม่ไว้เคราไม่ไว้เล็บนะครับ โดยเฉพาะนวมเปิดเล็บมือเล็บเท้าต้องตัดให้เรียบร้อยครับ บนเวทีก็ต้องสปอร์ตแมน เอาละครับเดี๋ยวดูครับใครจะเปิดฉากใส่กันก่อนครับ มันระทึกใจขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปลุ้นกันครับ โอ้โหนั่นแหละครับประสานแข้งแล้วครับ
โอ้โหเตะช้อนเลยนะครับลูกเมื่อสักครู่ ประเภทหัวร้อนอยู่แล้วครับยอดกุมาร
โอ้ยเอาอีกแล้วครับแม่ เล่นของสูงอย่างเดียวเลยครับซุยยังตะ กะหวดก้านคอเลยครับ
โอ้โหเข้าผ่าลูกนี้บิด ล้มลงไปนี่ ไม่มีผลต่อการให้คะแนนนะครับที่นี่ เตะหลุดเอาแม่เตะหลุดจะทำเป็นเหนือชั้นครับ
หวดต้นขาช้อนไปเลยครับ เดินขยับจิ้มขวาครับซุยยังตะจิ้มขวาแม่คล่อมไปครับ
58 กิโลกรัมนะครับสำหรับคู่นี้ กำลังพอดีปากพอดีคำแล้วครับ บวกกำปั้นเลยครับสุยางตะ วงในนี่ก็ ยังกินกันไม่ลงนะครับจังหวะการไล่แขนจังหวะการล็อก ไต่ตัดล่างครับโอ้โหพับใน โอ้โหหมัดขวาปลายหมัดครับ จิ้มขวาคืน
แม่ยังไม่แม่นครับซุยังตะต้องแม่นกว่านี้ครับ ชกไปชกมานี่ตัวจะพองดูทึกขึ้นแล้วครับ เดินจ้วงเลยครับซุยังตะหาแล้วครับจะเดินจิ้มขวานะครับแล้วขวาใน
ชวนตะลุมบอลแล้วครับชวนทะเลาะแล้วครับสุยางตะ
ทะเลทะล่าเข้าไปไม่ได้นะครับทางด้านของยอดกุมารนี่มีศอกหงายศอกงัดอยู่นะครับ
พร้อมจะแลกด้วยเลยครับยอดกุมาร โอ้แต่ดูเขาเด้งตีสุยังตาเด้งตีนี่โอ้โห ตามจังหวะเลยครับ โอ้ยแข้งขวา
เริ่มจะจ่ายแล้วครับยอดกุมารเอาครับสุยังตะอาศัยใหญ่ครับ แม่แต่ว่าโดนบิดโดนกวาดครับ
ตะลุมบอลคลุกวงใน เล่นวงในนะครับสุยังตะ แห่เข่าลอย
โอ้ยสวยครับลูกนี้เอาแล้วครับ
เปิดฉากบูด้วยกันทั้งคู่เลยครับ วงในก็ยังถือว่าตีไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่วงนอกนี้เลยครับโอ้โหซ้ายเข้าไป ล้มบ่อยเลยครับสุยังตะ จะมีผลต่อเรื่องจิตใจหรือไม่ แต่ที่แน่ๆวันนี้ยอดกุมารใช้แรงเยอะเลยครับ กว่าจะบิดกว่าจะล็อก
ตัวโตจริงๆครับคู่ต่อสู้ อาศัยกระดูกครับยอดกุมาร ยังไม่ถนัดถนียังโดนไม่เต็มนะครับ ไปมัวแต่ฟัดครับทางด้านของสุยังตะ
กะจะใช้ความใหญ่บทเลยครับ
แม่มวยไทยนี่ต้องมีลูกนำร่องเข้าไปก่อนนะครับ ไม่ใช่จะเข้าไปฟัดกันง่ายๆนะครับดูครับต่างคนต่างแข็งแกร่งเลยครับ
ยอดกุมารนี่ก็มั่นใจนะครับว่าวงในนี่มีดี แต่ตีเท่าไหร่ตอนนี้ก็ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่โอ้โหโดนเข่ายัดไส้ ดูกันครับทีต่อทีคำต่อคำ เข่าของใครหนักกว่ากันครับ
แม่ตีออกข้างครับสุยังตะ
โอ้โห
เอาครับซ้ายเข้าเต็มหน้าอกครับ
แม่แต่ดูเหมือนไม่สะทกสะท้านนะครับสุยังตะ ดึงโอ้โหดึงลงมาแต่ว่าโดนแข้งซ้าย หนักไปทางวงในเลยครับคู่นี้วัดกันเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของพละกำลังครับ ตีเข้าไปครับหน้า โอ้โหจะปล้ำท่าเดียวเลยครับสุยางตาวันนี้
กรรมการต้อง
ยอดกุมารก็เอาด้วยเลยครับ
หนีไม่ออกครับแม่แกพัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับสุยังตะนี่ถ้าต่อยแม่นๆนี่น่ากลัวเลยครับแข็งแรงมากครับ นักสู้รายนี้จากเมียนมานี่ครับ แม่ไปมัวไปปั้มฟัดครับจับหักล้มนี่ไม่มีแต้มนะครับสังเวียนนี้ โอ้ยแทงซ้ายลูกนี้เข้าลำตัวครับ นี่ครับ
โอ้ถ้าเพิ่มความแม่นยำของหมัดนี่น่ากลัวเลยครับสุยางตาโอ้โหมาแล้วครับหมัดขวา
อ้าว ตัวใหญ่ร่างกายแข็งแรงน้ำหนักน้อยนะครับ
เริ่มจะขาอ่อนแล้วครับ โอ้โหพลังแกเยอะจริงๆ
ต่อยยากครับต่อยยากครับมวยแบบนี้ สุยังตะนี่แม่พัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับดูครับยอดกุมารปกติแล้ว ออกอาวุธ แบบสุขุมนะครับดูครับวันนี้ก็ถึงตัวครับ ทำให้จังหวะนั้นค่อนข้างจะยากครับในการออก อาวุธ ถึงตัวอีกแล้วครับ
โอ้โหแข้งขวา ปักศอกเข้าไป แหมซ่อนหน้าเก็บคางเดินตะลุยอย่างเดียวเลยครับสุยังตะฮุกซ้ายสวย โอ้โหถึงตัวเมื่อไหร่นี้ล็อกตลอดครับ
เอาครับเริ่มช้าลงบ้างแล้วครับเจอขวาเจอซ้ายเสียบเจอพลิกเข้าไปเอา
เริ่มจะได้แบบเนื้อๆแล้วครับยอดกุมารบิดนี่บิดไม่ไปครับ แรงดีจริงๆครับสุยางตะแข้งขวา โอ้โหผลักล้มลงไปอีก
แม่กรรมการก็เหนื่อยนะครับเจอมวยแบบนี้ แกชนดะเลยครับดูครับ นี่ครับเสียดายหมัดไม่แม่นนะครับ แล้วมีหมัดขวาทิ้งอย่างเดียวเนี่ยคู่ต่อสู้เห็นหมดครับ นี่ครับไม่มีลูกแย่นำนะครับพูดง่ายๆครับไม่ได้สร้างจังหวะให้กับตัวเองครับ ขณะที่ยอดกุมารก็ต้องบอกว่าต่อยยากครับดูครับ เข้าไม่เข้าไม่รู้แกชนดะจริงๆครับแม่
ประเภทเครื่องบินกามิกาเซ่นะครับ บินชนแหลก โอ้เป็นสุยางตาครับโอ้โหบุกตะลุยจนได้ครับ เอาชนะคะแนนยอดกุมารแม็กจันดีไปครับ